เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ทำการพูดกันไปแล้วนะคะถึงว่าแคลโคป้าเนี่ยช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็เหมาะกับวัยไหนบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะกันค่ะว่าในแต่ละวัยนะคะเขามีปัญหาเรื่องอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษบ้างมาเริ่มกันที่วัยแรกเกิดนะคะหรือวัยเด็กเล็กนั่นเองนะคะพูดง่ายๆคือเป็นเด็กวัยอายุตั้งแต่หนึ่งปีถึงสองปีค่ะสำหรับวัยนี้นะคะต้องบอกได้เลยว่าเป็นวัยที่มีความเสี่ยงนะคะต่อการเจ็บป่วยต่อการติดเชื้อโรคไวรัสต่างๆนะคะหรือว่าไม่สบายพูดง่ายๆคือเป็นวัยที่ไม่ค่อยมีภูมิคุ้มกันหรือภูมิต้านทานเชื้อโรคที่ดีนั่นเองนะคะในส่วนตรงนี้เนี่ยปัญหาที่เนมนะคะเจอมาหลักๆเลยหลังจากการทำวิจัยผลิตภัณฑ์ตัวแคลโคป้านะคะพบว่าปัญหาของเด็กเล็กนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ต้องเผชิญนั่นก็คือน้องๆนะคะหนูๆเนี่ยมีภูมิแพ้นะคะเป็นภูมิแพ้กันเป็นหวัดนะคะแล้วก็ป่วยบ่อยนะคะไม่สบายง่ายหรือว่าเวลาไม่สบายทีก็จะไม่สบายค่อนข้างยาวนานหลายวันบางคนไม่สบายกันเป็นอาทิตย์เลยตัวนี้นะคะแคลโคป้าก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กวัยเล็กได้นะคะ และอีกประโยชน์หนึ่งคะสำหรับเด็กวัยนี้ต้องบอกเลยว่าบางทีก็จะมีปัญหาในเรื่องของการนะคะรับประทานอาหารเพราะว่ารับประทานอาหารยากนะคะเบื่ออาหารและทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยเจริญเติบโตสักเท่าไหร่นะคะตัวของแคลโคป้าก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะช่วยให้รับประทานอาหารได้มากขึ้นเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้นนะคะสำหรับในส่วนของการบำรุงสมองบำรุงสายตาแล้วก็บำรุงกระดูกและฟันในวัยเด็กเล็กเนี่ยต้องบอกเลยเลยว่าก็เป็นนะคะส่วนที่สำคัญรองลงลงมาแต่ว่ายังไม่ได้เป็นปัญหาสำคัญเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวไปดูสำหรับเด็กวัยโตกันแล้วค่ะ สำหรับเด็กโตนะคะก็จะเป็นเด็กอายุวัยตั้งแต่สองขวบถึงสิบขวบนะคะต้องบอกได้เลยว่าที่เนมต้องแยกระหว่างช่วงหนึ่งขวบนะคะกับวัยช่วงสองขวบขึ้นไปเพราะว่าโดสในการรับประทานเนี่ยแตกต่างกันซึ่งสำหรับเด็กอายุหนึ่งขวบเนี่ยเราให้รับประทานวันละเพียงครึ่งซองเท่านั้นค่ะแต่สำหรับเด็กที่อายุสองขวบขึ้นไปนะคะเป็นช่วงอายุระหว่างสองขวบถึงสิบขวบนะคะให้รับประทานวันละหนึ่งซองค่ะซึ่งจากการวิจัยนะคะก็พบว่าเด็กในวัยนี้เนี่ยก็มีในเรื่องของภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะไม่สามารถทนต่อเชื้อโรคได้ต้องบอกได้เลยว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้เนี่ยเชื้อโรคเนี่ยมีมากมายหลากหลายเหลือเกินค่ะแล้วที่สำคัญนะคะการติดต่อของเชื้อโรคนะคะยังติดต่อไปได้อย่างรวดเร็วในวัยเด็กอีกด้วยคราวนี้เนี่ยมาดูกันว่าเด็กโตนะคะหลักๆส่วนใหญ่แคลโคป้าเนี่ยช่วยในเรื่องของการที่ทำให้นะคะแก้หวัดแก้ภูมิแพ้ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงนะคะคราวนี้คุณพ่อคุณแม่นะคะจะได้หมดกังวลใจว่าเวลาพาน้องๆหนูๆไปโรงเรียนนะคะไม่ต้องกังวลว่าจะไปติดหวัดเพื่อนนะคะหรือว่าบางคนนะคะเล่นน้ำนะคะเล่นน้ำหรือตากฝนหรือโดนฝนหรือว่าอากาศร้อนนิดหน่อยอากาศเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะแข็งแรงมากขึ้นไม่เป็นหวัดง่ายเหมือนอย่างที่ผ่านๆมาหลังจากรับประทานแคลโคป้าเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นค่ะนอกจากนี้นะคะก็เด็กในวัยนี้เนี่ยเป็นเด็กในวัยที่ต้องบอกว่า ไม่ชอบรับประทานอาหารนะคะ มีการเบื่ออาหารอัตราการเบื่ออาหารที่สูงมาก น้องๆหนูๆวัยนี้จะชอบทานขนมมากกว่านะคะ ซึ่งเป็นอาจจะเป็นอาหารหรือเป็นขนมที่ไม่ค่อยได้ประโยชน์กับร่างกายเท่าไหร่นะคะ แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่เนมออกแคลโคป้ามานะคะ ใช้เวลาระยะเวลาเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนนะคะ ที่สินค้าเนี่ยได้ launch สู่ตลาดในปัจจุบันนี้ค่ะมีแม่ๆนะคะ feedback มาค่ะว่าลูกๆของเขาเนี่ยรับประทานข้าวนะคะได้มากขึ้นนะคะ เจริญอาหารมากขึ้น ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น กินเก่งมากขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะในวัยนี้เนี่ยน้องๆหนูๆหลายคนนะเนมเจอมากๆเลยก็คือหลายคนเนี่ยมีปัญหานะคะ ลูกๆหลานๆค่ะสมาธิสั้นค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ สมาธิสั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปัญหานะคะ อันดับต้นๆของคุณพ่อคุณแม่เลย อาการสมาธิสั้นเป็นยังไงนะคะ ต้องบอกว่าเกิดจากการเลี้ยงดูนะคะ หรือเกิดจากพฤติกรรมของน้องๆ เพราะปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ เรามีทั้งมือถือมีทั้งแท็บเล็ตนะคะ ซึ่งบางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ว่าจะดูแลลูกยังไง ก็ยื่นมือถือยื่นแท็บเล็ตให้น้องมีการดูรายการต่างๆ ดูคลิปต่างๆ เล่นเกม ก็ทำให้เกิดอาการสมาธิสั้นได้ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่สามารถจดจ่อนะคะ อยู่กับอะไรได้นานนะคะทำให้เวลาไปเรียนเนี่ยก็มีความไม่นิ่ง ไม่มีสมาธิ ไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งที่จะต้องเรียนได้นะคะ หรือบางคนก็จะมีปัญหาในเรื่องของการนะคะ ความจำไม่ค่อยดีนะคะ ไม่มีสมาธิ ซึ่งตัวนี้นะคะ แคลโคป้าจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มสมาธินะคะ เพิ่มการเรียนรู้และก็การจดจำให้กับน้องๆหนูๆวัยนี้นะคะ ได้ดียิ่งขึ้น หลายๆคนนะคะ ต้องบอกว่ารับประทานแล้วนะคะ มีความนิ่งขึ้นมีสมาธิ มีการจดจ่อการโฟกัสนะคะ กับสิ่งที่เรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ มีการส่งเสริมสมรรถภาพนะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้และการจดจำได้ดีขึ้น มีการฝึกสมาธิและก็การเพิ่มหน่วยความจำที่ดียิ่งยิ่งขึ้นในชีวิตประจำวันอีกด้วยค่ะอ่ายังไม่พอนะคะ ในเรื่องของการบำรุงกระดูกและฟันนะคะ วัยนี้ก็เป็นวัยที่ต้องการการเจริญเติบโตแบบแนวตั้งนะคะ แนวตั้งคือไง ต้องการให้สูงขึ้นนั่นเองนะคะ วัยนี้เป็นวัยที่หลายๆคนเนี่ยต้องรับประทานนม คุณพ่อคุณแม่มักจะให้รับประทานนม แต่ว่านะคะ หลายๆคนเด็กยุคนี้เนี่ยมักจะมีปัญหาเป็นเด็กแพ้นมนะคะ เด็กแพ้นม ซึ่งแคลเซียมนะคะ แคลเซียมที่จำเป็นต่อร่างกายในการที่จะทำให้น้องๆหนูๆของเราเนี่ยเจริญเติบโตนะคะ ก็คือแคลเซียมหลักๆ คือเป็นแคลเซียมจากนมนั่นเอง คราวนี้ถ้า น้องๆหนูๆของเราแพ้นมเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ปวดหัวมากๆว่าแล้วแบบนี้เราจะทำยังไงลูกเราถึงจะเติบโตแข็งแรงนะคะ สูงเหมือนกับลูกๆของคนอื่น คราวนี้นะเราไม่ต้องกังวลใจอีกเลยค่ะ เพราะว่าของแคลโคป้าเนี่ยมีนะคะตัวของแคลเซียมที่ช่วยเสริมได้เดี๋ยวเราจะไปบอกรายละเอียดกันนะคะ ใน step ถัดไปนะคะ และสุดท้ายค่ะในกลุ่มของบำรุงสายตานะคะในกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากสักเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของการป้องกันนะคะบำรุงและป้องกันก็ดีกว่าการรักษาและแก้ไขเสมอนะคะใครที่ให้ลูกนะคะดูแท็บเล็ตเล่นเกมจับมือถือบ่อยๆเนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้น้องๆหนูๆเนี่ยจอประสาทตาเสื่อมนะคะจากแสงสีฟ้าก่อนวัยอันควรนะคะดังนั้นการรับประทานแคลโคป้านะก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้นะคะลดความเสื่อมของจอประสาทตาได้ดีซึ่งนะคะการรับประทานแคลโคป้าเนี้ยรับประทานเพียงแค่นะคะในหนึ่งกล่องนี้ดูแลครบนะคะทั้งหมดห้าปัญหาสำคัญของร่างกายเรียกว่าเป็นวิตามินที่บำรุงแบบครบองค์รวมเลยค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันที่วัยเรียนกันนะคะวัยเรียนก็จะเป็นนะคะวัยตั้งแต่อายุนะคะช่วงอายุประมาณสิบเอ็ดปีนะคะไปจนถึงช่วงอายุประมาณสิบแปดปีนะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงวัยรุ่นและวัยเรียนนะคะซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าตัวของวัยเรียนเนี้ยหลักๆนะคะเป็นช่วงในเรื่องของการที่ร่างกายเนี่ยกำลังเจริญเติบโตนะคะเรียกว่าพัฒนาในด้านแนวตั้งซึ่งต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เรียกว่ากระดูกยังไม่ปิดคำว่ากระดูกยังไม่ปิดนั่นหมายความว่ามีโอกาสนะคะที่จะสูงเพิ่มขึ้นได้อีกถ้าเกิดว่าได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะในช่วงวัยนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะกังวลใจในเรื่องของความสูงหรือการเจริญเติบโตของลูกอย่างมากเลยนะคะแคลโคป้านะคะมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาตรงนี้ทุกความกังวลใจของคุณพ่อคุณแม่เลยเพราะว่ามีนะคะสารสกัดที่เป็นแคลเซียม amino acid chelate นะคะที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกนะคะทำให้สูงนะคะทำให้สามารถเพิ่มความสูงได้นะคะมากกว่าอัตราปกติในชีวิตทั่วๆไป ปัจจัยที่ทำให้แต่ละคนนะคะสูงช้าสูงเร็วไม่เท่ากันนะคะก็มีได้แก่หลายๆอย่างเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพักผ่อนนะคะในเรื่องของกรรมพันธุ์หรือว่าเรื่องของความเครียดฮอร์โมนนะคะและที่สำคัญคือเรื่องของสารอาหารค่ะว่าได้รับเต็มที่หรือว่าเพียงพอตามที่ร่างกายต้องการไหมอย่างที่บอกไปนะคะบางคนเนี่ยให้กินนมเยอะๆเป็นหลายๆลิตรเนี่ยก็อาจจะกินไม่ไหวแต่ว่าในส่วนของแคลโคป้าเองเนี่ยเพียงหนึ่งซองนะคะเรามีแคลเซียมที่เทียบเท่ากับการดื่มนมถึงหนึ่งลิตรนะคะซึ่งจากงานวิจัยต้องบอกว่าโอกาสที่จะสูงนะคะมากกว่าปกตินะคะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะยังไม่เพียงแค่นี้ค่ะวัยนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้ลูกเรียนเก่งเพราะเป็นวัยที่ต้องเรียกว่าเตรียมสอบเข้ามหนึ่งแล้วเนาะตัวนี้เนี่ยแคลโคป้าก็จะมีในส่วนของตัวที่บำรุงสมองนะคะที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะในเรื่องของการเรียนรู้การจดจำนะคะเพราะว่ามีสารสกัดนะคะที่เรียกว่าทรงประสิทธิภาพมากๆนั่นก็คือตัวของบาโคป้าหรือว่าพรหมินั่นเองค่ะ เรียนเก่งแล้วนะคะต้องใช้สายตาเยอะแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะเราก็สามารถช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาให้กับน้องๆนะคะในอายุวัย สิบเอ็ด ปีถึง ยี่สิบ ปีได้นะคะแล้วก็ในส่วนของปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะคะการแก้หวัดนะคะหรือการบำรุงร่างกายนะคะในเรื่องของการเจริญอาหารในวัยนี้เนี่ยต้องบอกว่า มีไม่ค่อยมากแล้วนะคะ แต่ว่าก็ช่วยสามารถเสริมไปด้วยกันได้เหมือนกันค่ะค่ะและสำหรับในวัยรุ่นนะคะต้องพูดง่ายๆว่าก็คือวัยที่เรียนมหาวิทยาลัยนะคะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปแล้วต้องบอกว่าวัยนี้เนี่ยผู้หญิงมักจะไม่สูงต่อแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงวัยกระดูกปิดของผู้หญิงเนี่ยในช่วงวัยที่มีประจำเดือนนะคะ แต่ว่าจากงานวิจัยก็พบว่าเขาบอกว่าวัยรุ่นนะคะ ในเด็กผู้ชายเนี่ยสามารถนะคะเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ จนช่วงกระดูกปิดเนี่ยถึงอายุ ยี่สิบสอง ปีทีเดียวนะคะ แต่วัยนี้ค่ะวัยที่เรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ต้องใช้ความรู้นะคะ ใช้สมองในการเรียนในการจดจำในการทำเกรดมากๆเลย ตัวแคลโคป้านะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองเสริมสมาธิให้มีการเรียนนะคะ ผลการเรียนที่ดีมากขึ้นนะคะ และช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาอีกด้วยอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ เรียนเก่งก็ต้องใช้สายตาเยอะนะคะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขค่ะ ต่อมาตามมาด้วยค่ะ การบำรุงกระดูกและฟันในวัยนี้ค่ะ ก็บำรุงไว้ก่อนค่ะ อาจจะยังไม่เจอปัญหาอะไรมากมาย แต่ว่าวัยนี้เป็นวัยที่ชอบรับประทานน้ำอัดลมนะคะ อาจจะทำให้นะคะ กระดูกเนี่ยมีการกร่อนเสื่อมนะคะ ก่อนวัยอันควรอีกด้วยสำหรับปัญหาในกลุ่มของการเป็นภูมิแพ้หรือหวัดนะคะ ก็ยังพบได้น้อยนะคะ แล้วก็เรื่องของการบำรุงร่างกายนะคะ ไม่ต้องการให้เจริญอาหารแล้ว แต่ว่าก็จะช่วยเสริมให้สุขภาพแข็งแรงได้ค่ะ